อุ้ยกระบี่มือหนึ่ง จอมยุทธ อันนี้มาดินเนอร์กันบนเครื่องบินเหรอครับ
ถูกต้องครับ มื้อละแสนแปด
โอ้ พี่ยุ่นออก
ครับ พี่ชีออก วางบิน Copy A ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับ มาถ่ายฉากเดียว มานั่งกินไม่มีบทนะครับ สนุกดีนะครับ
มันเดี๋ยวเจอซีนใหญ่
ดาวรุ่งใหม่ของประเทศไทยนะครับ
ที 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 ไปไหม ที ทีอ่ะที ที
เพราะนั่นคือการตายยังไงก็ตายณตอนนี้คืออีกรอบนึงแล้วนะ ที่ตัวมาสุช่วยทีไม่ได้ขนาดนี้ให้แก้ตัวครั้งนี้ก็คือยังไม่ได้มึงต้องเล่นแบบเลเวลคือมึงต้องเอาคนหนึ่งให้อยู่ตอนนี้มึงใช้ choice เดียวในการจัดการอ่ะวิธีแรกจัดการไม่ได้ต้องขยับวิธีไปเรื่อยๆ
Action
ไม่ได้นะที ที ฟังเราดิ เราต้องไปเดี๋ยวนี้ที
มาสุ คุณแรงไปรอเขาที่ด้านล่าง เขาต้องไปช่วยเด็กก่อน นะ ไป
ที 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 ที
อะไร
โอเคครับให้เขาไปก่อน นักแสดงของเราทุ่มทุนมากไม่ใช้นักแสดงแทนอะไรทั้งนั้นไม่ใช่ว่าลงทุนหรอกไม่มีตังค์จ้างเล่นเองดู
ใช่ครับ
รู้สึกไงที่จะต้องเล่นเป็นคนที่เสียชีวิต
รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าโอกาสที่ตายน้อยในชีวิต
แล้ว
ชีวิตมีแค่ครั้งเดียวนะครับ
อะไรลองหนึ่งสองสาม
อันนี้เป็นเป็นครั้งแรกป่ะครับพี่ที่
ใช่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เคยตายในซีนนะครับ
แล้วเป็นครั้งแรกไหมครับที่ได้ขึ้นรถ ambulance
ใช่เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยกังวลนิดหน่อยเพราะว่าตรงนั้นมันมีบันไดเยอะนะครับ กลัวตก
แล้วพี่คิดว่าที่พี่นอนอยู่เนี่ย
ครับ
ผ่านการใช้งานมายัง
ซีนนี้ทำการบ้านมาหนักไหมคะ
หนักนะครับอ่านบทมาหลายวัน
ขอเขาได้หรอกบทเลยค่ะ อ่าเก่งมากไม่เคยเห็น
แม่
เสร็จปุ๊บแต่ปล่อยเขานิดนึงได้ให้เขาไปแต่เราก็พยายามอย่านะคะนะคะยกหลังข้างนะคะ
แล้วต่อบทอย่างเดียว ตอนนี้ผม ไม่กล้าเล่นอะไรเยอะเลยเพราะว่า คุณก็น่าจะเห็นเบื้องหลังนี่คือการเซตฉากของทีมงาน Copy A นะครับซึ่งเซตได้เหมือนจริงมากๆนะครับผมก็มันเป็นเหมือนเป็นเป็นภาพยนตร์ที่ลงทุนค่อนข้างจะเต็มที่มาก
ๆอันนี้ผมว่าเกินฮอลลีวูดแล้วนะถ้าเซตขนาดนี้
โอ้อันนี้เรียกอันนี้เรียก กูอีกแล้วกูอีกแล้ว มึงมาทำกูโดนไอ้พีท
ถ่ายลักหนาเลยฮะ ถ่ายลักหนา หืม ใส่ด้วยใส่กล้องแตกเลยนะ ให้เลนแตกเลย เฮียจะมาบอก แล้วก็ขอทีว่า เฮียขอดูแลมาสุก่อนจากทีนะ เฮียรู้ ว่าเฮียไม่สามารถแทนที่ทีได้
เลิศพูดอะไร feel ๆนี้เมื่อกี้ทะเลเอาไปชั่วโมงหนึ่ง
ว่าเฮียไม่สามารถแทนที่ทีได้
หรอตอนในแชทเดินมาอย่างนี้
เออแล้วยังไงต่อคะ
ค่ะก็ มาถูกที่แท้ทีทีเป็นคนช่วย
พร้อมแล้วไปกันเถอะ ลุย ไปไปเฮ้ย